กับสวัสดี FC ที่รักทุกท่านครับ มื้อนี้สิพามาจี่ข้าวกินครับ อยู่หน้าบ้านครับ มีข้าวจี่ทาไข่ครับ นี่ครับ นี่แหละ ดังไฟไว้ครับ นึ่งข้าวแล้ว ทีนี้สิมาปั้นข้าวใส่นี่ครับ จี่ไว้ก่อนครับ เอาเขียงมารองนะครับ ข้าวเหนียวนึ่งไว้แล้วครับ สิมาเฮ็ดเป็นแบนๆ กลมๆ เป็นสิไปย่างครับ เอาเขียงมาเฮ็ดให้มันเป็นแบนๆ ครับ นี่ครับ แล้วก็สิเอาไข่มาทาครับ โดย โอ้ ฮ้อน เอามือบี จี่ไปให้หลานกินครับ หลานเพิ่นตื่น เอาเขียงมาเฮ็ดนี่ครับ มันสิได้แบนๆ กลมๆ สวยๆ ครับ ข้าวมันนึ่งหลายวันแล้ว มื้อนี้ก็เลยมาจี่ครับ จี่มันแห้มๆ ครับ แห้มๆ หมายความว่าใกล้ๆ จะสุกนะครับ เนี่ย เฮ็ดสวยๆ ครับ เป็นแบนๆ นี่นะครับ แบนแล้วเราก็มาขางไฟ อู้ เหลืองแล้วครับ ทางนั้นยังไม่หุยนะ เหลืองๆ ปกติถ้าเขาย่างอยู่ตลาดนี่ เขาสิบ่ให้เหลืองๆ นี่ครับ เพราะกล้ามเขาจะทาไข่ ทาไข่บัดนี้เขาก็เอาไปย่างอีกทีหนึ่งให้มันนิ่มๆ นี่ก็จะกินนะครับ หาปลาแดกบองมาจ้ำใส่มัน โอเคครับ มานี่ย่างข้าวจี่แล้วมากินข้าวกันครับ บัดกับปลาร้าบอง ปลาร้าบองกับข้าวจี่กับนึ่งปลาครับ ปลาแดกบองนี่ครับ ตักใส่ถ้วยก่อน นี่ครับ ปลาร้าบองครับ ที่กินกะบีกินนะครับ แล้วจิ้มปลาร้า นี่ครับ แซ่บครับ อันนี้นึ่งปลาครับ ปลานิล แซ่บ นี่ครับ ข้าวจี่ครับ กรอบกรุบๆ นะครับ ข้าวจี่ของแท้เป็นจั่งซี้ครับ ปลาแดกบอง ตุ้ยหน่อยหนึ่ง แซ่บ ลำเมเจกา สาเหนือเขา สาเหนือแซ่บอีหลี นั่งข้างเตานะ อุ่นดี ผักนึ่ง กินข้าวแต่เช้าครับ ตอนอยากกินยา ปลาแดก ข้าวเกรียบอะ เป็นแผ่น บรรยากาศไปแคมปิ้งของดี นึ่งปลา ใส่เห็ด ก็เสียงดังว่า ไทบ้านเขาให้กินกัน วันหยุด กับนึ่งปลาแซ่บๆ ครับ มื้อเช้า หลานน้อยออกมาแล้ว ตายแล้ว
เอานมมา
กินกันอิ่มครับ หลานน้อยลงมาแล้ว เดี๋ยวสิไปเบิ่งหลานก่อนเลยครับ คลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ บ๊ายบาย เนี่ย หลานน้อยลงมาแล้ว สวัสดีจ้า